เสร็จเรียบร้อยตามสั่งนี่ FC เกาะช้างจังหวัดตราดนะครับผมก็ลูกค้านะครับผมให้ผมปั้นรถให้นะครับผมก็เลือกใช้เป็นล้อสีดำยี่ห้อ S Strong ล้อหนึ่งคู่ได้เสื้อไปใส่สวยๆฟรี1ตัวนะครับผมก็มีเสื้อแถมให้นะครับผมแล้วก็ QR code ลุ้นโชคนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังนะครับผมก็ตัวนี้เป็นดุมแท้ซีลวดยากุโซนะครับผมตัวกล่องนะครับผมก็ ประมาณนี้ล้อดำ S Strong 1คู่นะครับผมข้างหน้าสาร6หลบปั๊มมาดูใกล้ ตัวนี้เป็นดุมแท้เบิกศูนย์ Honda นะ งานของเราเราจะสาร6หลบปั๊มให้ลูกค้าก็เขาเรียกไขว้6สาร6คุณจะใส่ปั๊มแต่ง แค่มันก็จะไม่มีถูก็คือสามารถใส่ได้เลยรถทุกคันผมจะสาร6นะครับผมก็ใส่ได้เลย ความกลมความนิ่งก็เหมือนเดิมนะครับผมงานของทางร้านก็จะประมาณนี้นะ จัดให้แจ่มๆเหมือนเดิมนะครับผมทุกอย่างชัดเจนนะครับผมใครโทรมาอะไรล่ะงง โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมชุดล้อสั่งได้เลยราคาเริ่มต้นที่ 3,590 บาทนะครับผมล้อ1คู่ตั้งให้เรียบร้อยรวมส่งแล้วก็แถมเสื้อให้นะครับผมฝากด้วยนะครับผมหน้าร้านอยู่นางรองบุรีรัมย์นะครับผมจัดให้ตามคิวข้างหน้าสารหลบปั๊มให้ทุกตัวสวัสดีครับ